ดอกกระดาษนี่มันอยู่กับฝุ่นกับปูนได้ดีจริงเลย
มันอึดถึก
แต่ ดอกกระดาษ
หมาป่า
อ้าว
จอยพามาเที่ยว
ลากปูนก็ลากไม่หมด
ปูนหมดพอดี
ลากแค่นี้
ลำต้นหนึ่งลำต้นหนึ่ง
แกไม่มาดึงแกไม่มาดึงอะไรเม้นนะ
ไม่ได้มานานเลย แกบอกว่าจะอะไรเมนด้วยบ้าน อาจารย์จอย ว้าว มันเจอนี่มันเจอ ลำต้นหนึ่ง แขนบวมแล้วเมื่อคืนเนี่ย งดงาม มายกเวทกันวันนี้ มาได้ยกมาโอ้มาได้มาลำตัวนี้เป็น10 ปีแล้วมั้งเนี่ยแต่ก่อนได้แบกเอาเนี่ย นี่สแต็กเกอร์ ระวังกัมมันตรังสี CBX ถึงแล้ว
หนึ่งกองหนึ่งกอง พี่กองครับพี่กอง พี่กองครับพี่กอง
ในอุโมงค์เห็นได้ยินไหมเนี่ย
พี่กองครับพี่กอง
ครับว่า
มันต่ำประมาณ5 มิลตอนนี้ปรับสกรูขึ้นแล้วครับไอ้รูปที่เป็นแขนของตัวเวทเลยอ่ะสองฝั่ง
พอได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่พี่ได้อยู่
ตอนนี้ปรับก็พอใกล้เคียงแล้ว
ใช่พี่ใกล้เคียงแล้วครับตอนนี้
โอเคจะ พี่ว่า load cell เลยดีกว่าเพราะว่าแพ้ก็คงไม่ผ่านหรอก
ใช่
ได้พี่พร้อม load cell calibrate เลยพี่
โอเค มันไม่อยู่ที่เดิมว่ะ ลองครับ
เวทปิด มี load cell
อันนี้ลงมาแล้วครับพี่
โอเค
นี่คือ load cell load cell เท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย
น้ำหนักเท่าไหร่พี่จอย
ทอนออกมาทางนี้ก่อนไหม
ทำไมอ่ะฝุ่นเหรอ
มันไม่ได้ มึงวางฝั่งนู้นไหมมึงว่ามึงหล่นนะเนี่ยทอนมึงอ่ะ
นั่นน่ะดิ กลัวมันจะหล่น
เอาเดี๋ยวให้เอาเก็บขึ้นมาก่อน
ไม่หล่นหรอวะ
รอแป๊บนะเมื่อกี้มันสองตัวมันเดินเดี๋ยว มีแบบไฟต่อไปดู
สองคนอีกไม่ใช่
เรียบร้อย calibrate เรียบร้อย เยี่ยม
เดี๋ยวรอ รื้อโครงสร้างพี่จะรื้อยังไง
กูลื้อโอ้โหต้องให้ mechanic ช่วยลื้อแหละ
พี่ต้องมาเปลี่ยน จะไปรื้อยังไง
อยากจะเดินขึ้นเขา
เอาไปอ่ะสกรูมาใส่นี้เดินโคตรฝุ่นเลย อยู่ในอุโมงค์ไม่ได้นะครับสกรูเดิน ถ้ามันย้ายไฟแดดจะต้องรอมิวแล้ว
ฮะ <laughs>
สกรูอยู่
โอ้ ถึงจุดหมายแล้ว น่าจะปัดฝุ่นนะตอนนี้
รถไฟ